อ่าสวัสดีครับ แฟนๆทุกท่าน นานเหลือเกิน ไม่ได้ออกคลิป อ่าขายที่ดิน ก็ ไปทำงานในหน้าที่อื่นติดพันอยู่ แต่ถ้าได้ใจผูกพันกับไอ้เรื่องขายที่เนี่ย มันรัก ทำมาก็ยังขายไม่ได้ แต่มันยังอยากจะทำเพราะมันรักเออมันรักอาชีพอย่างนี้ก็ได้เงินแล้วไม่ได้เงินไม่ไม่ไม่ได้สนใจคืออยากจะบอกขายอะไรโอ้วันนี้ลุงเปียกได้ อ่าที่มาอีกแปลงสวยโอ้หลายแปลงเหมือนกันเดี๋ยวค่อยๆทยอยบอก แต่นี้ลุงเปียกเนี่ยมันไม่ชัดเจนก็ยังไม่อยาก ไม่อยากจะ อ่ามาเสนอขาย ต้องให้ชัดเจนจริงๆนะครับให้ชัดเจนจริงๆเออวันนี้ก็ได้ที่ตรงนี้ตำบลบาง ยางน้ำกัดใต้อำเภอหนองยะป้องนะครับ เพชรบุรีนี่เราของเรานี่แหละ ห้วยสาธารณะยาวติดติดกับห้วยสาธารณะยาวไปตามที่ทางสำนักสงฆ์ นะฮะ ติดไฟสามเฟสติดลาดยางและคอนกรีต ห่างจากใบพัดก็ประมาณหกร้อยเมตร หกร้อยเมตรนี่ก็ อ่าตีเท่าว่าเจ็ดร้อยเก้าอ่ะไม่ถึงนะ ไม่ถึงอ่ะ หก อ่าเก้าและแปดสิบเซนนะก็ <laughs> ขนาดแล้วนะ เออก็ประมาณนั่นแหละหกร้อยเมตรก็เอาตีละหกร้อยเก้าเออหกร้อยเก้า อืม ราคาไร่ก็ละ อ่าหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนี่ก็เป็นอันว่าราคาของเจ้าของเลย อ่าของเจ้าของเลยนะครับ เจ้าของขายเองนะครับเจ้าของขายเอง เนี่ยลุงเปียกเป็นผู้ประกาศเท่านั้นเองเป็นผู้ประกาศขาย <laughs> อ่าอ่าช่วยเจ้าของขายนะช่วยเจ้าของขาย ก็เวลาไม่มีมันไม่มีอะไร อ่าลึกลับซับซ้อนอะไรมากมายครับเจ้าของบอกมาไร่ละหนึ่งแสนเจ็ดเราก็มาบอกขายให้สองแม่สองร้อย สองร้อยสิบสองไร่นี่ลุงเปียกได้ค่าสามได้แค่ค่าโฆษณาสามเปอร์เซ็นต์นี่ก็ แหมกินไปนานนะกันเอาแค่นี้พอไงเอาแค่นี้พอเขาค่าค่าเหนื่อยค่าอ่าไอ้ไอ้ไอ้ค่าพูดไปง่ายๆเสียน้ำลายหน่อยอันนี้เดียวเราที่ก็ไม่ใช่ของเรานะครับ <laughs> ที่ที่ก็ไม่ใช่ของเราแต่เป็นผู้ที่ว่าอาสาที่จะมาบอกกล่าวผ่าน อ่าผ่านเท่านั้นเองนะฮะส่วนเรื่องราคานี่ก็ไปคุยกับเจ้าของทุกรายการที่ลุงเปียกขอขอเอามาโฆษณานะครับโฆษณา ความชอบความรักเท่านั้นเองครับไม่มีอะไร อ่า ถ้าสนใจก็ติดต่อนี่ครับ ไอ ดี เปียกแปดแปดเก้าเก้านะ ติดต่อ ไอ ดี เปียกแปดแปดเก้าเก้าโทรศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เก้าสามหกสี่ก็แค่นั้นเองครับ นะ ก็เป็นอันว่าเรารู้กันอ่าตรงนี้ก็จะเดินทางไปดูให้ใกล้ๆครับเดี๋ยวลุงเปียกจะบอกให้นะจะจะบอกพิกัดให้พิกัดให้นะฮะ ครับ ก็ โฉนด คุดแดงนะฮะ คุดแดงห้าใบ เจ้าของเดียวเลยครับเจ้าของเดียว เจ้าของเดียวสองร้อยสิบสองไร่นะฮะแต่ราคานี้ ผมว่าในยุคปัจจุบันนี้นะ ชั่วโมงนี้ ว่าควานหายากครับราคานี้ ไปควานหายาก ยากมาก ราคานี้ผมถือว่าเป็นราคาที่ เจ้าของโครงการคิดที่จะทำโครงการเนี่ย สามารถที่ว่าเรียกว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะฮะเป็นราคาที่จับต้องได้ จะสร้างอะไรล่ะโครงการอะไรจะการบ้านจัดสรรจะเป็น สถานที่ การ สองร้อยฝาไร่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยนะครับนะ จะทำอะไรที่มันเป็น เป็น สาธารณูปโภคอะไรก็มีมีเยอะแยะเลยทำได้เยอะแยะเป็นบ้านจัดสรรจะเป็น แหล่งชุมชนที่ สร้างเป็นโรงพยาบาลสร้างเป็น พยาบาลเขาเรียกว่าพยาบาลชนบทนะครับนะอะไรประเภทนี้ทำได้หมดนะหรืออ้าว เอ๊ะ มีความคิดที่ว่า อยากจะทำสนามกอล์ฟหรืออะไรโอ้ย่อมได้อ่าสิบแปดหลุมนี่สบายเลยสิบแปดหลุมเนี่ยทำได้สบายสบายนะครับนะ ก็นี่ครับสองร้อยสิบสองไร่เจ้าของขายเจ้าเจ้าของเจ้าเดียวเลยก็ไม่ยุ่งยากไงครับมันไม่ยุ่งยาก เราจะไปทำยังไงหรืออะไรก็คุยคุยกันเองอ่าลุงเปียกมันลุงเปียกมันแค่อ่า นำเสนออ่านำเสนอนะฮะนำเสนอครับผม นี่ก็เอาพื้นที่รวมมา รวมมาให้ดู เอาพื้นที่มารวมมาให้ดูเลยว่า เออ ลักษณะนี้นะ ที่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่นี่สวยแต่ละภาพแต่ละภาพสวยๆอย่างนั้น อ่าท่านอยากจะดูไอ้นี่ก็โอเค อ่าไอ อ่าเป็นอ่าพิกัด อ่าเส้นอ่าลาจิจูดลองจิจูดมันมีบอกให้หมดเลยครับนะ อ่า แล้วก็ สมมุติว่า จะสนใจก็ จะโทร เอ้ยลุงเปียกพาไปดูทีนี้ว่าเอาโอเคได้ตลอดเลยครับอ่าได้ได้ตลอดเลยทุกทุกวันนะฮะ อ่าตั้งแต่จันทร์จันทร์ถึงจันทร์แล้วครับ <laughs> วันจันทร์ถึงวันจันทร์แล้วครับไม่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 มีการขัดไปได้ตลอดเวลาครับลุงเปียกพาไปนะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูภาพที่อ่าใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆหน่อย นี่ครับ <coughs> พื้นเทพื้น พื้นที่พื้นเพในการ <coughs> มองทิวทัศน์ ก็เชิงเขานิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็เรียกว่า เป็นทางลาดชันสวยมากครับสวยงามมากครับสวยงาม อ่า นี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ นะบรรยากาศเรียกว่า เป็น ธรรมชาติ อืมอยู่ในในแหล่งชุมชนของธรรมชาติเลยครับนี่ครับอืม นี่ครับ สวยงามจริงๆครับสวยงาม <coughs> นี่ครับ นี่ครับ ก็ บรรยากาศยังอยู่ในอ้อม อ้อมกอดของธรรมชาติจริงๆครับนะฮะ อ่าจริงๆนี่ครับนี่ครับ ก็รู้สึกว่า อ่าพื้นเพก็ อยู่ในเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์ นี่เลยครับ <laughs> สวยงามครับสวยงามมาก นี่ครับเนี่ยเป็นเป็นบ่อติดที่ติดกับที่เลยครับอ่าเป็นที่สาธารณะติดที่เลยครับนะนี่นี่ หายากนะครับที่แบบนี้หายากครับหายากครับ อ่า นี่ครับ นี่ไปเร็วๆเลย นะครับ นี่ครับนี่ครับผม ก็ คงจะอธิบายกันแค่นี้นะครับ ถ้าสนใจก็โอเคกิ้งก้างมาเลยครับ ขอสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ